ผมแวนนะครับก็เป็นหัวหน้าแผนก Business Development ของทางบริษัท World Fair นะครับความประทับใจนะครับที่หลังจากมาเรียนของครูเบนแล้วก็คือเรื่องของ knowledge นะครับ know how ของ sales process ที่เราไม่เคยเรียนรู้มาก่อน ก็มีครูเบนเนี่ยมาเล่าให้ฟังหมดเลยนะครับแล้วก็มาเล่าให้ฟังยังไม่พอก็จะมีในเรื่องของ framework ในการทำงานต่างๆ เป็นที่ประทับใจมากเลยครับผมความจริงก็คือผมคิดว่าทุกๆ บริษัทต้องพยายามหา development ของตัวเองโดยเฉพาะของเรื่องคนนะครับเมื่อถึงระยะเวลาหนึ่งอย่างองค์กรเราเป็นองค์กรที่ค่อนข้างมีอายุนะครับพอตลาดเปลี่ยนเราก็ต้องมีการเปลี่ยนโดยเฉพาะกับการปรับในเรื่องขององค์กร เพราะนั้นสิ่งแรกที่ต้องปรับครับก็คือเป็นเรื่องคน เสร็จแล้วก็เราก็พยายามที่จะเฟ้นหาว่าเราจะจัด training ยังไงบ้างครับคิดเลยว่าเอ้ยเราต้องหาคนที่เป็น outsource เข้ามา คือการ development จาก internal เราเองอ่ะมันค่อนข้างยากครับ backbone ของบริษัทเราครับมันคือเรื่องเซลล์เลย แล้วทีนี้ก็ตัดสินใจที่จะเลือกอบรมโดยเฉพาะในเรื่องของฝ่ายขายโดยเฉพาะครับ เพราะว่ามันเป็น part ใหญ่ของบริษัทเรา แล้วเราได้มีโอกาสมานั่งเรียนไปกับทีมงานด้วย เราได้เห็น insight เยอะแยะกับพนักงานของเรา เพราะว่าผมว่ามันมีโอกาสยากที่เรา ต้องดูแลคนเป็น 10 คน แล้วก็ ต้องมา พยายาม manage เรื่อง quality ของเขาครับ มัน monitor ยากมาก เพราะฉะนั้นการ grouping คนมาร่วมกันในบรรยากาศใหม่ๆทำให้เขาต้องร่วมกันแสดงศักยภาพออกมา เราก็จะได้เห็นภาพของเขาเนี่ยในมุมว่าเฮ้ยเขาขาดอะไร เขาเด่นอะไร ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ดีครับผมในการ training 2ก็คือว่า ทางครูเบนเนี่ยก็มีการจัด outline เนี่ยมาเป็น step เป็นเรื่องเป็นเรื่อง ยกตัวอย่างชื่อเรื่องของ cold call คือมีการเอาโมดูลการเรียนเนี่ยเป็นเรื่องของ sales process ทั้งนั้นเลย พอ sales process มากางปุ๊บแล้วเอาให้พนักงานของเราไปจับแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยทีเนี้ยเราก็จะเห็นได้เลยว่าเออเราต้อง improve เรื่องอะไรบ้าง แล้วครูเบนเนี่ยเข้ามาเติมเต็มตรงนี้ได้ดี คือเป็น guideline แล้วก็ให้ framework กับทางเราได้มากมากยิ่งขึ้น คือน่าจะช่วยประหยัดเวลาได้มากขึ้นเลย
ค่ะหลังจากที่ได้เรียนกับครูเบนซ์นะคะของ Class and Cool Academy นะคะสนุกค่ะแล้วก็ได้ความรู้ได้เทคนิคอะไรที่สามารถนำไปใช้งานได้จริงนะคะตั้งแต่การ cold call นะคะที่โทรหาลูกค้าเพื่อทำนัดเข้าไป meeting นะคะรวมถึงวันนี้ค่ะได้เรียนเกี่ยวกับ Presentation การที่เราแบบว่า prepare ตัวเองก่อนที่จะเข้าไปนำเสนอลูกค้าองค์กรนะคะมันทำให้ฝนรู้สึกสร้างความมั่นใจถึงแม้ว่าฝนมีประสบการณ์การขายมาแบบนานเหมือนกันแต่ว่าโอเคเราได้มาเหมือนกับว่ารวบรวมหลายๆเทคนิคหลายๆอย่างแล้วก็เป็นขั้นตอนมากยิ่งขึ้นตั้งแต่1 2 3 4มันทำให้ฝนสร้างความมั่นใจแล้วรู้สึกว่าโอเคสามารถที่จะนำเสนอลูกค้าองค์กรได้และคิดว่าน่าจะเพิ่มยอดขายได้เยอะเลยอะค่ะขอบคุณมากๆค่ะสนุกมากค่ะ